สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้สาวมีกำลังสิมาเบิ่งของที่สาวมีซื้อมาพี่น้อง ของนี่ก็สาวมีซื้อมาสิไปทำบุญพี่น้องสิไปถวายสังฆทานอยู่วัดบ้านเฮานี่แหละเนาะสาวมีก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องโดนๆจังได้กลับมาบ้านเนาะมาลิ้นมายามบ้านแล้วก็ถือโอกาสลงทำบุญอยู่วัดบ้านเจ้าของเลยเนาะ ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเพิ่นให้เงินมา หนึ่งพัน บาทเนาะเพิ่นฮู้ว่าสาวมีสิกลับมาบ้านเนาะสาวมีเคยเว้าในคลิป ตั้งแต่คลิปดนๆพู้นแหละพี่น้องเพิ่นฮู้ว่าสาวมีสิกลับมาบ้านภายในเดือนนี้แหละเนาะเพิ่นว่าสาวมีสิกลับบ้านมื้อใดเนาะเพิ่นก็เลยให้เงินมา หนึ่งพัน บาทอ่าชวนน้องซุกลงไปทำบุญเด้อเนาะเพิ่นว่าไปซื้อของมาทำบุญเนาะ สาวมีก็เลยซื้อเป็นของมาเพื่อที่จะลงไปถวายสังฆทานพี่น้องสาวมีซื้อมาแต่ฝั่งไทยผู้ใดนี่พี่น้องหิวมา ไปซื้ออยู่ซุปเปอร์ฝั่งไทย บัดนี้สาวมีก็ซื้อเป็นถุงสังฆทานนี่แหละพี่น้องสาวมีก็สิมาจัดใส่ถุงนี้เลยเนาะสามีก็สิมาเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นอันแปรงขัดห้องน้ำพี่น้องแล้วก็มี อันนี้นี่เป็นอันช็อกโกแลตผงเนาะสามีก็ซื้อมาของที่อันที่ใส่ในถุงสังฆทานนี่สามีก็เข้าไปในซูเปอร์เฮาก็เบิ่งว่าเฮาอยากใส่หยังหั้นนะพี่น้องแล้วเฮาก็หยิบหยิบเอาเลยเนาะ อันนี้เป็นอัน อ่าโจ๊กพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นซันไลต์ แล้วก็ทูบ อันนี้ไม้ปั่นหู อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้มีห้าถุงพี่น้อง แล้วก็แปรงสีฟัน กาแฟ น้ำยาล้างห้องน้ำ อันนี้เป็นอันสกอตไบรท์ สบู่ แป้งพี่น้องแป้งเย็นนี่ก็เหมาะกับอากาศช่วงนี้เลยพี่น้องอากาศร้อนแฮงเอาขนาด ตอนนี้ยังดีได้ดิมีลมโชยมาพี่น้องอันนี้กระเทียน ธูปเทียนเนาะแล้วก็มีอันใบมีดโกน มีดโกนหนวดเนาะแล้วก็มีมาม่าสองห่อ แล้วก็แชมพู อันนี้เป็นอัน อ่ายาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันพี่น้อง ปลากระป๋อง ใส่ตามที่เราอยากใส่เลยเนาะพี่น้องสังฆทานเนาะ นี่เลยอันนี้เป็นแฟบ แล้วก็ทิชชู่ มียานำเนาะยาแก้ปวดลดไข้พี่น้อง บัดนี้สาวมีสิมาลองจัดใส่ถุงลองเบิ่งเนาะว่าสิพอดีบ่เนาะ เฮาสิเอาทิชชู่ลงก่อนบ่น้องลุยได้เนาะน้องซุกน้องซุกเป็นตากล้องให้พี่น้อง
เอาลองเอาทิชชู่ลงลอง
ลองเอาทิชชู่ลงก่อนบ่โอ้ทิชชู่อันได้อยู่เนาะ เอาทิชชู่ลงก่อนเนาะ
ทำยาล้างห้องน้ำสไลด์
เอาน้ำยาล้างห้องน้ำลง สไลด์
แปรงคัด
แปรงขัด การทำบุญนี่ก็สามารถทำได้ตามกำลังเฮาเนาะว่าเฮาอันมีงบส่ำใดเฮาก็ซื้อไปเนาะพี่น้อง
กาแฟ
แม่น เอากาแฟลง อืมเอาทิชชู่ลงแหละแน่นๆเนาะพี่น้องนี่
ใส่เลยบัดนี้
วันนี้เอาทูบใส่ เอาทูบใส่ ทูบใส่แบบนี้ดีกว่าเนาะ
อืมใส่เทิงๆก็ได้ ของน้อยเอาลง
อืมเอาแฟบ
ลงแล้วใส่ลง
เอาแฟบใส่ก่อน อืมเอาแฟบลองเอาแฟบใส่ก่อน อืม อืมบ่ได้ ใส่คือเก่า
แทบงอยเทิงทิชชู่ก็ได้
อืม
แชมพูของน้อยเอาลงเลย สบู่ฟองปลา
อืม สบู่ปลากระป๋อง สบู่ เทียน แฟบ โจ๊ก อืม นี่ ยาสีฟัน กอตไบต์ มามาอ่าพอดีเลยพี่น้อง คักเนาะ
อืมคักเลย
คักเลยเต็มเลย นี่ ว่าพอดีเลยพี่น้องสามีบ่ได้กะบ่ได้หยังเลย นี่พี่น้อง
อืมบ่ได้บ่ได้โหดเลย
โอ้คักเลยบ่ได้อัน
อ่างามเลย
บ่ได้ฮูดก็ได้ฮูดได้หน่อยหนึ่งเนาะ
เอาได้อยู่
นี่พี่น้อง คักเนาะพอดีเลย อ่า อันเด็กพี่น้อง
ใส่ถุงมาดิ ใส่ได้หลายเนาะ
อืม
คักกว่าใส่กระปุกอีก
ทำบุญรอบนี้กา มีผู้ใหญ่ใจดี พี่น้องเพิ่นนั้นให้เงินมาให้งบมา ซอยกันทำบุญเนาะสาวมีกาขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ขอให้ได้บุญทอกันเด้อเนาะแล้วก็รอติดตามเนาะสาวมีกาจัดตอนนี้กาเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าพี่น้องสาวมีจัดแล้วกะว่าสิกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิลงไปถวายตอนบ่ายเนาะ
ครับ แกะไป เริ่มไม่ออกเด้อนี่เพิ่งแท้เด้อนี่มันเอาเด้อ มันอ่อนมันอ่อน
อืม
เด้ออันเทียนเทียนอธิษฐานได้เด้อ
โดย
เทียนอธิษฐาน ลงไป แมว อ้วน
ลงมาฮอดวัดแล้วก็แต่งขันห้าแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สาวมีกา สิถวายสังฆทานเนาะ เครื่องสังฆทานนี่ก็มีพี่ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นให้เงินมา หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องเพิ่นว่าซื้อของลงทำบุญกับน้องซุกเนาะ ในส่วนของสาวมีก็ได้สังฆทานนี่แหละเนาะส่วนของน้องซุกยังสิลงมานำหลังเนาะสิพาแม่หวาลงมาเนาะพี่น้องมาเฮ็ดผ้าเข้าเนาะ สาวมีก็เลยลงมาถวายก่อนคนเดียวเนาะรอบนี้เนาะ ทางน้องซุกก็ให้พี่น้องรอติดตามในคลิปต่อไปเนาะ สาวมีก็สิแต่งขันห้าก่อนเนาะบัดนี้เนาะ ลมแห้งแห้ง
แมว ดื้อ อิมังปัจจวัฒนังอธิธามิมังอุทธังอธิธามิมังอิมัง กัปปะลุขังอธิธามิปะบานิมังสิกขาปดัง
สาธุ
กเวนิโมโตสาปสันตาปวาสิโตสาภเว ลังอติกันโตนิโพโตจาตุวังภวังสาภิติโยวิวาสันตุสาภโลโกวินาศา ตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโก อภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาญาน้ำเด้อไม่ออก อายัญจะโคตากินาทินาสังคัมเหสุปฏิทิตาธิคาลตังอิตายาสาธนาโสอุปกปติโสยติธัมโมจาอายัง นิทาสิโตเปตานาปุชาจกตาอุลาลาภลัญจภิกขุนามานุปทินังตุเมปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ขอให้ไม่ออกมีเนาะพร้อมทั้งสะพานบุญกัน
สาธุ
ไม่ออกอัน สุขเนาะบิวตี้เนาะ
อืม
จงมีอายุวนะสุขาภละเด้อนึกสิ่งใดในสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิขอ
สาธุ สาธุ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อสา
สา
ธุอันนี้พรรวมตัวนี้ตัวสุดท้าย
ธุ สาธุทางผู้ใหญ่ใจดีกาที่เพิ่นสมทบมาให้ทำบุญกาขอให้ได้บุญทอกันเด้อสาธุขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆอย่างเนาะขอให้มีความสุขหลายๆสาธุ
เออ
สาวมีก็ได้ลงมาถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วพี่น้องรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจและก็รู้สึกอิ่มบุญหลายเนาะมื้อนี้เนาะก็ขอให้ทางผู้ใหญ่ใจดีก็อิ่มบุญนำกันเนาะได้บุญเท่ากันเด้อทางพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนก็คือกันเนาะขอให้ได้บุญนำกันเด้อมื้อนี้เนาะสาวมีก็ดนๆเนาะพี่น้องได้กลับมาบ้านก็ได้ลงมาทำบุญอยู่วัดบ้านก็รู้สึกดีใจหลายเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้สาวมีขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีจ้า